การกระทำของจำเลยทั้งสามเป็นความผิดหลายกรรมให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานร่วมกันนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จให้ลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละหนึ่งปีปรับคนละ สี่หมื่น บาท ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนให้ลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละหกเดือนปรับคนละ หกพัน บาท จำเลยทั้งสามร่วมกันกระทำความผิดฐานฉ้อโกงคนละหนึ่งร้อยห้าสิบกระทงรวมลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละเก้าร้อยเดือนและปรับคนละ เก้าแสน บาท รวมลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละเก้าร้อยหกเดือนและปรับคนละ เก้าแสนสี่หมื่น บาท จำเลยทั้งสามให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุต่อบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละ สี่ร้อยห้าสิบสาม เดือนปรับคนละ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท แต่เมื่อรวมโทษจำคุกทุกกระทงทั้งหมดแล้วคงลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละ ยี่สิบ ปีปรับคนละ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท พิเคราะห์พฤติการแห่งคดีประกอบรายงานสืบเสาะผู้เสียหายทั้งหมดได้รับชดใช้ค่าเสียหายและไม่ติดใจดำเนินคดีกับจำเลยทั้งสามทั้งทางแพ่งและทางอาญา และไม่ปรากฏว่าจำเลยทั้งสามเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาไว้มีกำหนดสองปีริบของกลางทั้งหมด ผู้เสียหายทอ ผู้เสียหายทั่วประเทศเป็นร้อยมีบางส่วนถูกหลอกให้รอนัดหมายอยู่ใน inbox เพจของไอ้วัวตัวร้าย เหลือผู้เสียหายในคดีแค่ สิบสาม คนและทั้ง สิบสาม คนต้องจ่ายค่าทำคดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถูกหลอกให้เซ็นชื่อยอมความทั้งแพ่งและอาญา โดยอ้างว่าถ้ามีเช่นนั้นจะไม่ได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียว ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ต้องยอมความก็ได้เงินคืนเต็มจำนวนความเสียหายจริงของแต่ละคน เพราะปปง.ตามยึดทรัพย์มาได้กว่า หกสิบ ล้านบาทซึ่งมันเกินจำนวนความเสียหายของทั้ง สิบสาม คน ฉะนั้นทั้ง สิบสาม คนก็จะได้เงินคืนจากส่วนที่ปปง.ยึดเอาไว้เต็มจำนวนอยู่แล้ว ทั้ง สิบสาม จึงไม่จำเป็นต้องเซ็นยินยอมแต่อย่างใดทั้งสิ้น แล้วทายซีไอ้วัวให้ผู้เสียหายเซ็นยอมความ ทำเพื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่ได้แต่อย่านาน แอดไร้เงาแต่ร้าวตอรีน
ต่อไปนะคะก็คือคุณทัศนัยชัยแขวงค่ะ เป็นอุปนายกฝ่ายต่างประเทศกรรมการประชาสัมพันธ์ของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะค่ะ เรื่องนี้ก็เรียกว่าต่อเนื่องก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วสองครั้งด้วยกันนะฮะล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็มีการจับกลุ่มนะตัวเจ้าของเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มีโอกาสไปเจอหน้าตัวเจ้าของเพจบ้างหรือยังครับพวกเรา
ไม่เจอค่ะ เขาอยู่ในห้องขังค่ะ
ยังไม่เจอ อะไรนะคะ
เขาอยู่ใน เขาถูกขังตัวอยู่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ไปเยี่ยม
ค่ะ ยังไม่ได้ไปเยี่ยม
นะตอนเขาจับได้ยังไม่ได้ไปดูหน้าไป
ค่ะ เห็นเห็นแต่ในรูปถ่ายค่ะ
เห็นแต่ในรูปถ่ายนะคะก่อนหน้านี้ที่เขาจะถูกจับตัวเรายังเคยได้คุยกันติดต่อกันกับเขาไหม
ไม่ได้ติดต่อนานมากตั้งแต่ถูกตัดออกจากเป็นตัวแทนค่ะ
โดยที่เงินเราก็ยังอยู่กับเขาอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วของทางคุณเจชาล่ะคะ ขาดการติดต่อเหมือนกันไหมหรือว่ายังมีโอกาสได้คุยกับเขาบ้าง
ครับ ไม่ได้คุยแล้วครับ ตั้งแต่เขาตัดแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เขาตัดไม่มีปัญหาแต่ตัดโดยเอาเงินเราไปด้วยเลยมีปัญหา
ใช่ครับ
นะต้องมาร้องเรียนในเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะคุณอัจฉริยะใช่ไหมคะได้เคยนำเสนอนะคะในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้ที่เดือดร้อนเหล่านี้นะคะแล้วก็ติดต่อในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็นอกเหนือจากทางคุณอัจฉริยะแล้วนะก็มีการประสานงานกันนะฮะกับทางคุณสามารถด้วยนะคะส่งต่อเรื่องราวกันยังไงคะ
ครับก็
การดูแลเรื่องนี้
คืออย่างนี้ฮะทางคุณอัจฉริยะเนี่ยในฐานะประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเนี่ยก็ได้ประสานมาอย่างผมในฐานะประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย ว่าในเรื่องของคดีสาริกาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ด้วยนะครับก็เลยส่งมานะครับพอได้ส่งมาเราก็ได้รับเรื่องจากผู้เสียหายนะครับวันแรกประมาณสิบคนนะครับที่มาร้องทุกข์ต่อเรานะครับพอเราดูข้อมูลพยานหลักฐานแล้วเนี่ยชัดเจนครับว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนแน่นอนนะครับแล้วก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ซึ่งอาจจะผิดพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับก็เลยดำเนินการร้องต่อ
ค่ะ
ดี เอส ไอ นะครับวันที่ร้องกับ ดี เอส ไอ เสร็จปุ๊บเราก็ยังช่วยเหลือผู้เสียหายต่อครับว่าเนื่องจากคดีนี้น่าเข้าความผิดมูลฐานฟอกเงินนะครับก็เลยให้ผู้เสียหายรวมตัวกันครับไปร้องกับท่านเลขาธิการปปงนะครับในการที่จะให้ดำเนินคดีฟอกเงินด้วย
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ในส่วนที่บอกว่าเข้าข่ายเรื่องของแชร์ลูกโซ่ด้วยนะฮะอยากให้คุณสามารถได้อธิบายประชาชนสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมเป็นแฟรนไชส์ขายสาลิกาลิ้นทองมันไปเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ได้ไงเพราะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นธุรกิจถ้าไม่ใช่
นะครับ ครับ โอเค
ของที่มีปัญหาก็น่าจะเป็นธุรกิจทั่วไปตรงนี้ช่วยบอกหน่อยสิคะ
ครับ คือประเด็นเนี่ยฮะทุกคนถ้ามองผิวเผินก็มองว่าเหมือนเป็นการประกอบธุรกิจ
อ่าทั่วๆไปมีแฟรนไชส์
นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เองเราก็เข้าใจว่าแชร์ลูกโซ่ก็คือธุรกิจแต่จริงแล้วแชร์ลูกโซ่คือการหลอกลวงนะครับการหลอกลวงหลอกลวงอย่างไรนะครับ
กินเหล้าวะ โอ้ยเรื่องเรื่องแรกไม่กิน
อ่าเอากรณีนี้เลย
ก็มาดูกรณีนี้นะฮะ
ค่ะ
กรณีนี้อ้างว่าเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับ
เออตัวพอเลี้ยง
ค่ะ
บูชาแล้วเนี่ยก็คือจะร่ำรวยนะครับอาศัยความเชื่อของคนแต่
ค่ะ
เพราะว่าตัวมาเลี้ยงมากินก่อนแล้ว
ประกอบกับเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ย การปลุกเสกเนี่ยไม่มี
เดี๋ยว แดดพุ่งจังหน่อย
การทำให้มันเป็นของวัตถุมงคลที่ควรจะให้คนเคารพบูชานั้นไม่มีไอเนี่ยแพ็กเกจ วี ไอ พี นะครับแล้วต้องมีการสั่งยอดเดือนละห้าหมื่น นะครับก็เหมือนเป็นการบังคับให้เขาต้องซื้อ นะครับสินค้า โดยธรรมชาติในการซื้อขายธุรกิจเนี่ยถ้าเราของเราสั่งมาเนี่ยขายไม่หมดเราจะไปสั่งทำไมฮะ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องสั่งฮะถ้าเราขายหมดเราถึงค่อยสั่งแต่นี่ปรากฏว่าให้เรารักษายอดทุกเดือนเดือนละห้าหมื่นไม่งั้นตัด ว่าเราออกจากวงจรเขาเขาเปิดห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ห้าหมื่นบาทนี่ที่เราต้องรักษาไว้ถ้าเราไม่รักษาเราก็จะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นคือส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก
ก็คือต้องจ่ายเขาห้าหมื่นบาทเป็นสมาชิก
จากเขา ถูกต้องทุกเดือนคือต้องต้องสั่งสั่งของทุกเดือนนะฮะห้าหมื่น
อืม
ถ้าท่านวันนี้คุณออนมาเปิดแพ็กเกจ วี ไอ พี สามแสนกว่าบาทเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเงินยังของยังขายไม่หมดนะฮะต้องสั่งทุกเดือนเดือนละห้าหมื่น
เอ๊ะคุณสามารถถ้าเกิดกรณีนี้เขาแย้งขึ้นมานะว่า
ครับ
ก็ผมมีของให้นี่ผมไม่ได้ให้คุณไปวิ่งหาสมาชิกผมให้คุณ
แต่คุณบังคับให้ผมต้องซื้อของเดือนละห้าหมื่นบาท
รักษายอด อันนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ใช่ไหม
เข้าขายครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นหาสมาชิกอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับก็คือไอการที่ต้องรักษายอดเพื่อที่จะเอาเงินไปส่งให้เขาก็คือเอาเงินใหม่นี่แหละมาจ่ายให้กับคนเงินเก่าถ้าเงินห้าหมื่นบาทไม่ให้เขาเขาก็ไม่สามารถที่จะไปชวนคนหรือไปสร้างพฤติกรรมหรือสร้างอะไรหลายๆต่างที่ทำให้คนหลงเชื่อเขาได้เพราะพฤติกรรมของเขาเนี่ยในการที่หลอกประชาชนนั้นคือการเอาเงินมาโชว์
อ๋อ อืม ก็เลยเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ด้วย
ถูกต้องครับก็คือเป็นการหลอกลวงประชาชนเนี่ยแหละฮะครับ
นะคะ ค่ะ คราวนี้ถามว่าพอมีการจับกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะล่าสุดที่ทางคุณสามารถรับข้อมูลมานะจับกลุ่มได้กี่คนแล้วจะมีการขยายผลไหมคาดว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องมากกว่านี้ไหมที่ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามแจ้งมา
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจครับว่าต้องมีการขยายผลแน่นอนนะครับเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือเครือญาติเขาเนี่ยแหละที่เข้ามาร่วมกับเขา
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต้องไปดูต่อครับว่าใครที่เป็นตัวการร่วมใครเป็นผู้สนับสนุนใครเป็นผู้ใช้เพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมไปพบกับท่านเลขานุการกรมมาแล้วก็ได้ทวงถามเขาเรื่องคดีสาริกาลิ้นทองเนี่ยที่ผู้เสียหายเนี่ยมาร้องทุกข์ไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับทางปมก็บอกว่าทางกองปราบได้ประสานงานมาแล้วนะครับว่าให้เข้ามาร่วมในการที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินและตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อที่จะให้ปมเนี่ยใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยอายัดไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องของปปงเนี่ยผลักภาระให้ผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่สามารถมาชี้แจงได้ภายในหกสิบวันเนี่ยยึดเลยครับแล้วก็เข้าบอร์ดธุรกรรมแล้วก็อาจจะมาคืนให้ผู้เสียหายได้เลย
เรามีสายของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมซึ่งเป็นต้นเรื่องนะคะในการรับแจ้งเรื่องราวเรื่องของสาริกาลิ้นทองตรงนี้อยู่ในสายกับเราด้วยนะสวัสดีค่ะคุณอัจฉริยะคะ
สวัสดีครับคุณอรมาครับและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะทราบว่าวันนี้ไปประสานเกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มเจ้าของเพจปุ้มปุ้ย Apple Shop เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมกรกฎาคมเป็นต้นมา แล้วก็จนกระทั่ง เดือน ตุลา ยี่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยที่ผ่านมา
ค่ะ
เราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานจน ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับที่ศาลอาญารัชดาสามคน
ค่ะ
ก็มี นางสาวสุมาลีเลิศวิไลเจ้าของเพจคุณปุ้ยแอปเปิลช็อปแล้วก็นายประจวบสุนทรพจน์ก็เป็นสามีของสุมาลีนะครับแล้วก็นางพานิชมณีทอง ที่เป็นคนรับโอนเงินนะครับจาก
ค่ะ
ผู้เสียหายทั่วประเทศนะครับ การที่มีการโฆษณาอวดอ้างว่าสุมาลีเลิศวิไลกับพวกเนี่ย
ค่ะ
นำมาหลอกขายให้กับประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้ทำจากไม้กฤษณาขาวหรือไม้อำพัน
ค่ะ
ก็เป็นพืชตระกูลถั่วหรือไม้ไผ่ ที่สั่งซื้อมาจากวัดนันดานะครับแล้วก็ส่วนองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็ซื้อจากที่จังหวัดลำปางและในกรุงเทพมหานครนะครับ
ไม้ไผ่ อืม ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการโฆษณาใบหวยทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเพื่อมอมเมาประชาชนให้เกิดความงมงายในเรื่องของ ว่าถ้ามีของพวกนี้จะทำให้เป็นเศรษฐีได้นะครับอีกประมาณไม่น่าจะเกินสิบห้าวันนะครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถเนี่ยแจ้งข้อหาเพิ่มอีกประมาณยี่สิบกว่าคนครับที่เป็นเครือข่ายแกนนำตัวหลักของเพจปุ้มปุ้ยแอปเปิลช็อปที่มีนายแพทย์นะครับคนหนึ่งเป็นเจ้าของเป็นตัวหลักในการที่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับจะต้องถูกดำเนินคดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันฟอกเงินนอกจากที่กองปราบเนี่ยจะมีการถูกดำเนินคดีที่สภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
สุมาลีเนี่ยได้รับการประกันตัวมาก็ยังไม่เลิกนะครับหยุดพฤติกรรมในการหลอกลวง
ค่ะ
ยังขยายเครือข่ายมากขึ้น
ค่ะ
จึงถ้าปล่อยไว้จะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เรื่องนี้ต้องขอบคุณทางคุณอัจฉริยะนะคะที่เกาะติดขอช่วยเหลือประชาชนแล้วเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเราแจ้งเพิ่มเติมกันนะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าจับกลุ่มได้อย่างนี้แล้วมีของกลางเรียกว่าของกลางได้ไหมครับพวกรถ
ครับ
ทรัพย์สินเขาเหล่านี้ค่ะเชิญค่ะ
จริงๆอันนี้ต้องมองอยู่สองสามประเด็นนะฮะเรื่องหนึ่งก็คือฉ้อโกงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแชร์ลูกโซ่นะการฉ้อโกงประชาชนและอีกอันหนึ่งก็คือยังมีถึงเรื่องการปปงที่อายัดทรัพย์หรือยึดทรัพย์ออกมาได้
ค่ะ
ถ้าฟังข้อจริงจากตรงนี้แล้วเรื่องฉ้อโกงก็น่าจะชัดเจนนะครับเพราะว่า ประกาศบอกว่าเป็นไม้กฤษณา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่มีการพิสูจน์แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมีการฉ้อโกงแล้วเนี่ยก็ดำเนินคดีไปแล้วเราก็ยังสามารถที่จะแจ้งปปงอย่างที่คุณแจ้งให้ทราบว่าไปแจ้งปปงปปงก็ดูว่าถ้าเป็นความผิดมูลฐานซึ่งฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเป็นความผิดมูลฐาน
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะดำเนินการเป็นหน้าที่ของปปชในการที่จะปปงในการที่จะดำเนินการหรือว่าอายัดแล้วก็ ดำเนินการเอาทรัพย์กลับเข้ามาแล้วก็คณะกรรมการอย่างที่ว่าแล้วก็เอามาขายเพื่อจะ ไปชดใช้หรือว่ายึดเป็นของแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่
ต้องถามพวกเราด้านล่างอะนะฮะตอนที่เราโอนเงินเนี่ยเป็นชื่อคนเดียวกันหมดไหมฮะ
ก็จะมีโอนชื่ออยู่สุมาลีกับคุณพาณิชย์ที่โดนจับไปแล้วอะค่ะ
สองคนหลักๆแสดงว่าเดี๋ยวในกลุ่มผู้เสียหายเราต้องมาคุยกันว่ามีใครโอนนอกเหนือจากสองชื่อนี้ไหมถ้าโอนมากกว่าสองชื่อนี้จะดีมากสำหรับเรานะฮะอยากเสนออะไรเพิ่มเติมไหมรู้สึกพอใจขึ้นมาหน่อยไหมเห็นความคืบหน้าอย่างนี้จับได้แล้ว
ใช่ อ่า ค่ะ ค่ะก็เป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะแต่ก็อยากฝากถึงทุกคนที่ยังไม่ได้หลงเชื่อหรือว่าคนที่หลงเชื่อหรือว่าคนที่ยังทำอยู่นะคะก็ยังกลับตัวกลับใจได้นะคะเพราะว่าจริงๆตัวเองมันก็เสียหายหนักมาก
เท่าไหร่ก็ขออนุญาต
ของที่มีค่ะ
เสียหายหนักมากเลย
เสียหายตอนที่เลิกไปอะค่ะของที่ที่หยุดขายอะที่ไม่ได้ขายก็เกือบสองล้าน
อืม
นะคะเออก็คือแล้วพอเลิกกิจการไปเขาก็เออเราจะไปทำมาค้าขายอย่างอื่นก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าทางสุมาลีเขาก็จะกล่าวหาพวกเราว่าเราทำผิดกฎที่เขาตั้งขึ้นมาโดยที่แบบไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีการเซ็นกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการส่งรายกลุ่มว่าคุณจะต้องรักษายอดเท่านั้นคุณจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ ลักษณะนี้ซึ่งหลายๆคนก็ทำไม่ได้อย่างเช่นผู้เสียหายที่นั่งอยู่ข้างบนเนี้ยไม่มีเงินที่จะไปสั่งของสต็อกของก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์เสร็จก็ต้องโดนกล่าวหาว่าบางบางท่านหลายๆท่านเลยอย่างตัวเองก็โดน
ค่ะ
ว่าไปเอาของที่อื่นมาขายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเออซึ่งซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวได้แสดงอะไรตรงนี้นะคะเออก็ก็อยากให้หลายๆฝ่ายรับฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อหรือว่ายังไม่ได้ก้าวเข้ามาตรงนี้นะคะก็ใช้สตินิดนึงหรือว่าใครที่ยังทำการอย่างนี้อยู่ยังกลับตัวทันได้เพราะว่าตัวเองเป็นเคสแรกที่หยุดตัวเองโดยที่โดยที่ มันไม่ถูกต้องเราก็หยุดอะค่ะ
แล้วเราไม่เสียดายเงินเหรือหยุดตัวเองเราไม่คิดหรือว่า
มันมัน
เงินที่จมอยู่กับของนี้ถ้าเกิดเราหยุดคือ
มันถ้ามันเราไปมัวเสียดายตรงนั้นเราก็จะทำผิดอยู่โดยที่ใช่ไหมคะมันไม่มีวันหยุดมันไม่มีวันเสร็จสิ้นสุดท้ายผลเราก็ต้องเป็นแบบเขาเราก็ไม่ต้องการเป็นแบบใช่จริงๆไหว้ไหว้พระไหว้พ่อไหว้แม่แล้วก็ทำงานในสิ่งที่เรารับผิดชอบนะคะเพราะว่าจริงๆบอกเลยว่าไปเช่ามามันก็ไม่ได้มีชีวิตที่มันดีๆอะไรขึ้นมานะคะ
เราไม่อยากเป็นแบบเขา คุณจะไม่ถูกหลอกอีกแล้ว
<laughs>
นะถ้าคุณพูดอย่างนี้เราก็แบบจิตใจมั่นคงอย่างนี้นะให้ห้ามเปลี่ยนใจห้ามเปลี่ยนแนวการพูดนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะปลอด